สิวแบบนี้ทำให้เกิดหลุมสิวแบบนี้ สิวแบบนี้ทำให้เกิดหลุมสิวแบบนี้ สิวแบบนี้ก็ทำให้เกิดหลุมสิวแบบนี้ และสิวชนิดนี้ก็ทำให้เกิดแผลเป็นแบบนี้ เรามาดูระดับความรุนแรงของชนิดสิวกันนะคะ ถึงแม้ว่าการเป็นหลุมสิวจะรักษาได้ยาก แต่ก็ใช่ว่าจะรักษาไม่ได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ชนิดแรกคือ rolling scar หรือว่าหลุมสิวชนิดแอ่งค่ะ หลุมจะมีลักษณะตื้น ขอบลาดโค้งดูเป็นคลื่นๆ สาเหตุที่ทำให้เกิดหลุมสิวชนิดนี้ มักจะเป็นสิวอักเสบระดับกลางไปจนถึงมาก ต่อมา boxcar scar หรือว่าหลุมสิวชนิดกล่อง ลักษณะเด่นของหลุมสิวชนิดนี้นะคะ มักจะมีขอบที่ลึกคม รูปร่างไม่ชัดเจน ก้นหลุมมักจะมีลักษณะเป็นสีแดงๆ หรือว่าเป็นสีขาวๆค่ะ สาเหตุก็มักจะเกิดจากก้อนสิวที่มีลักษณะเป็นซีสต์นะคะ เป็นก้อนใหญ่เป็นไตใต้ผิวหนัง ซึ่งมีความอักเสบที่ลึกค่ะ ต่อมา Ice Pick Scar หรือว่าหลุมสิวชนิดจิก เป็นหนึ่งในหลุมสิวที่รักษายากมากที่สุดนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นรูเล็กๆนะคะ ซึ่งก้นหลุมมีความลึกมากๆ อาจจะลึกไปถึงชั้นไขมันหรือว่าชั้นกล้ามเนื้อได้เลย ปากของหลุมจะแคบมากๆทำให้การรักษาค่อนข้างยาก ตอบสนองต่อเลเซอร์ได้น้อย หลุมสิวชนิดนี้มักจะเกิดจากการที่เราเป็นสิวอักเสบ ขบวนการในการสมานแผลของเรามักจะมีปัญหา มักจะพบในบริเวณที่คนชอบบีบสิวไม่ว่าจะเป็นบริเวณจมูก บริเวณหน้าแก้มเป็นต้นค่ะ ชนิดสุดท้าย Hypertrophic Scar หรืออาจจะเป็นคีลอยด์ก็ได้ ลักษณะนี้ไม่ใช่เป็นหลุม แต่ว่าเป็นลักษณะของแผลนูนที่เกิดจากการเป็นสิวอย่างเรื้อรัง เป็นซ้ำๆที่เดิม มักจะพบบ่อยบริเวณกรอบหน้า โดยเฉพาะในผู้ชาย แผลจะมีลักษณะเป็นนูนๆ แข็งๆ อาจจะเป็นสีชมพู สีแดง หรือว่าสีขาวร่วมด้วย ยิ่งอยู่ในบริเวณที่มีการเคลื่อนไหวก็อาจจะโตขึ้นได้เร็ว แล้วก็มีอาการกวนใจได้ค่ะ ถึงแม้ว่าหลุมสิวและก็แผลเป็นเนี่ยมักจะเป็นและรักษายาก แต่ก็ใช่ว่าจะรักษาให้ดีขึ้นไม่ได้นะคะ หากท่านไหนมีปัญหาผิวและมีข้อสงสัยก็สามารถส่งรูปเข้ามาให้หมอประเมินได้คร่าวๆทาง GM Clinic นะคะ